GarminForerunner เก้าสามห้า นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือขาที่ ฝาหลังนะครับ แตกหักทั้งสองข้างฉีกขาดนะครับ กระจกเซ็นเซอร์ heart rate แตกร้าวนะครับ นี่ก็คือคราบแป้งหรือครีมนะครับที่เข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวทำการ เปิดยกชุดหน้าจอนะครับ เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่มาพร้อมชุดปุ่มกดนะครับนี่นะฮะซึ่งเป็นอะไหล่Garminแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทางร้านร็อคลีไบค์เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่าย แล้วก็ซ่อมให้กับลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวทางร้านดำเนินการเปลี่ยนให้นะครับ ส่วนอันนี้ลูกค้านำสายมาเองนะครับ สายใหม่ ก็เดี๋ยวใส่ให้นะครับ แต่ว่า สลัก ตัวแกนนะครับมีข้างเดียว เดี๋ยวลูกค้านำไปใส่เองนะครับ ก็ตรงนี้มาแค่ข้างเดียว นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ก็ต้องแจ้งถึงข้อ จำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิด จริงๆ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกแต่สาแต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณมากครับ